แอร์ assassinate อะ อยากทำ
Assassinate อะ อยากทำแบบ
โอ้ยแล้วเราจะบอกเลยว่าเป็นการแอร์ที่โคตรเท่ เป็นการแอร์ที่โคตรเท่ สวัสดีทุกคนนะคะ จะบอกเลยเป็นการแอร์ที่โคตรเท่ พวกแกอย่ามาอย่า เอ้าเชี่ย โอ้โห เอ้ฉันจะ stealth ว่าฉันจะ stealth ไง แต่พวกแกทำกับฉันแบบนี้อีกแล้วนะ ไม่มีเหรอวะ อยู่ข้างหน้า อยู่ซอยหน้า มันเห็นปะแวบๆ เชี่ยเห็น หนีก่อนอยากทำ quest แต่ quest พัง ฉันจะแอร์ ฉันจะแอร์ แอร์ไม่ได้เหรอวะ เขาไม่ได้อยากทำหรอกนะ โอ้ สวัสดีนะคะ เฮ้ย คือฉันเปลืองกระสุนฉันเปลืองมีดฉันอะฉันเลยอยากจะแบบ air assassinate อะ อยากทำแบบนี้ อยากทำแบบนี้ เออ ฉันอยากจะทำแบบนี้ อีกทีได้ไหมขอแบบเท่ๆ แป๊บเด้อเอาเท่ๆขอแบบเท่ๆ ไอ้เชี่ยมันเห็นแน่ข้างหน้านั่นอะ เพื่อนโดดอยู่บนหัวยังไงจะไม่เห็นน่ะ ขอแบบฉากเท่ๆได้ไหมห่วงเท่ไง จะทำได้เปล่าคิดว่าจะทำได้เปล่า challenge นี้ โคตรไฮไลท์อย่าบอกเลย โคตรไฮไลท์อย่าบอกเลย สุดยอดมากเฟี้ยวเงาะ ท่า assassin สองท่าเมื่อกี้คือแบบว่าสวยมากจริงๆ เราไม่เห็น rook ที่จับถูกจับนะคะว่ามันอยู่ตรงไหน อดได้โบนัสอีกแล้ว